皆さんこんばんはสวัสดีค่ะ พบกับทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะ ทางช่อง Homemade Smile Video ก็มีความรู้ภาษาญี่ปุ่นมานำเสนอกันเช่นเคย วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เราไปดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคที่มีความหมายว่า ดูเหมือนดูท่าดูราวกับนะคะ จะเป็นตอนที่1นะคะ เราจะแบ่งเป็น 3 ตอนด้วยกัน ยังไงอย่าลืมติดตามในตอนถัดๆไปด้วยนะคะ ที่มาของการทำคลิปนี้นะคะ ก่อนหน้านี้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับประโยคที่มีความหมายว่าอยากค่ะ โดยเป็นของคำกริยาเนาะ แล้วทีนี้น้องเขาเลยถามว่าพี่แล้วยูเมะมิไต้มันทำไมมีความหมายว่าราวกับฝันล่ะ ทำไมไม่มีความหมายว่าถ้ามิไต้มันแปลว่าอยากใช่ไหมคืออยากดูความฝันเนาะ ซึ่งสิ่งที่น้องถามมานะคะ มันจะคนละอย่างกับคลิปที่แล้วที่พี่สอนน้อยนั้นจะมีความหมายว่าอย่าง แต่อันนี้จะเป็นรูปประโยคพื้นฐานอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่มีความหมายว่าดูเหมือนกับดูท่าดูราวกับนะคะ พี่ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้อธิบายให้มีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็น้องๆท่านอื่นนะคะ จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ พูดมามากแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าประโยคนี้เขามีรูปแบบยังไงนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูรูปประโยคกันก่อนเนาะ รูปประโยคที่มีว่าดูเหมือนดูท่าดูราวกับเนี่ย รูปประโยคเขาจะพูดยังไง รูปประโยคของเขาคือมิไตเดส มิไตเดสนะคะก็คือรูปประโยคมิไตเดสเนี่ยจะใช้เมื่อต้องการแสดงถึงการคาดเดาของผู้พูดบนพื้นฐานของความจริงที่ผู้พูดได้เห็นมา หรือเมื่อต้องการแสดงถึงความประทับใจหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ เราก็สามารถใช้รูปประโยคมิไตเดสได้นะคะแล้วเราจะทำรูปประโยคนี้ได้อย่างไร เรามาดูวิธีการทำเป็นรูปประโยคนี้นะคะ วิธีการง่ายๆเลยคือเอาคำนามคำคุณศัพท์ และคำกริยานะคะทำเป็นรูปประโยคธรรมดา แล้วบวกมิไตเดสได้เลยนะคะ ก็จะมีความหมายว่าดูเหมือนดูท่าดูราวกับนะคะแล้วทำยังไงล่ะถ้ากรณีเป็นคำนาม ปกติถ้าเป็นรูปประโยคสุภาพจะลงท้ายด้วยเดสใช่ไหมคะ เมื่อเราทำเป็นรูปประโยคธรรมดาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ตัดดะออกไปซะนะคะ ถ้ามองง่ายๆก็คือเหมือนตัดเด็ดออกแล้วเติมมิไตนั่นเองนะคะและคำคุณศัพท์นะคะ ถ้าเป็นรูปสุภาพเนาะก็จะลงท้ายด้วยเดสก็จะมีทั้งอิเคโยชิกับนาเคโยชินะ ถ้าไปทำเป็นรูปธรรมดาเนี่ยอิเคโยชิก็จะลงท้ายด้วยอินาเคโยชิก็จะลงท้ายด้วยดะใช่ไหมคะอิเคโยชิไม่ต้องทำอะไรก็คือให้ลงท้ายด้วยอิปกตินะคะ ส่วนนาเคโยชิให้ตัดดะออกแล้วตามด้วยมิไตค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้แล้วเป็นคำกริยาล่ะคำกริยาทำเป็นรูปธรรมดาก่อนค่ะคำกริยารูปธรรมดาทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่เนาะคือไม่ใช่รูปสุภาพนั่นเองคือเป็นภาษาพูดนะคะพี่ยกตัวอย่างของคำว่ากินมานะคะก็จะมีถ้าเป็นรูปปัจจุบันก็ทาเบรุทำเป็นรูปอดีตก็จะเป็นทาเบตะ ทำเป็นรูปปฏิเสธก็จะเป็นทาเบไนทำเป็นรูปปฏิเสธในอดีตก็จะเป็นทาเบนากาตะรูปประโยคธรรมดาก็คือทำเป็นรูปภาษาพูดที่ไม่ใช่เป็นรูปสุภาพนั่นเองแล้วบวกมีใต้ได้เลยนะคะก็จะมีความหมายว่าดูเหมือนดูท่าดูราวกับนั่นเองค่ะโอเคนะคะน่าจะพอเข้าใจถึงวิธีการสร้างประโยคกันแล้วเนาะทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะคะจะได้เห็นภาพกันมากขึ้นจะได้เข้าใจกันมากขึ้นรูปประโยคแรกเลยค่ะดีใจราวกับฝันไปจริงๆเลยค่ะนะคะรูปประโยคนี้จะคล้ายๆกับที่น้องถามมาเนาะน้องจะมีความหมายว่าเหมือนฝันนะคะก็เหมือนกันนี่ราวกับฝันไปจริงๆเลยค่ะภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า本当に夢みたいで嬉しいです本当に夢みたいで嬉しいですนะคะเรามาดูความหมายกันเลยนะคะ本当にก็คือจริงๆนะคะยูเมะก็คือความฝันยูเมะเป็นคำนามใช่ไหมคะตัดเดสออกเลยนะคะก็เติมมิใต้เข้าไปนะคะต่อด้วยเดะนะคะเป็นตัวเชื่อมประโยคนั่นเองนะคะอุเรชิก็คือดีใจดีใจราวกับฝันไปจริงๆเลยหรือเหมือนฝันไปจริงๆเลยนะคะโอเคนะคะน่าจะเข้าใจกันอยู่นะคะ และถัดมาค่ะดูเหมือนว่าเขาชอบเล่นฟุตบอลนะครับ彼はサッカーが好きみたいです彼はサッカーが好きみたいですมาดูความหมายกันนะคะคาเรคือเขาตามด้วยคำช่วยวะคำข้างหน้าเป็นประธานถูกไหมคะซักก้าคือฟุตบอลนะคะกะสุกินะคะแล้วต่อด้วยคำคุณศัพท์สุกิที่มีความหมายว่าชอบใช่ไหมคะสุกิดะตัดดะออกนะคะก็เติมมิไต้เข้าไปก็จะเป็นสุกิมิไต้เดสนะคะก็จะมีความหมายว่าดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะชอบฟุตบอลนั่นเองค่ะ และถัดมาเลยนะคะดูเหมือนว่าคุณทานากะจะเป็นหวัดซะแล้วนะคะ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าทานากะซังกะคาเซโอฮิตามิไตเดส ทานากะซังกะคาเซกะฮิตามิไตเดส มาดูกันนะคะมาดูความหมายกันนะคะทานากะซังคือคุณทานากะนะคะตามด้วยคำช่วยกะนะคะคาเซโอฮิคุจะมีความหมายว่าเป็นหวัดนั่นเองทำเป็นรูปธรรมดาในอดีตก็ได้จะเป็นคาเซโอฮิตะแล้วตามด้วยมิไตเดสนะคะก็จะมีความหมายว่าดูเหมือนว่าคุณทานากะจะเป็นหวัดซะแล้วนั่นเองค่ะ และถัดมาค่ะ ดูท่าผู้จัดการจะงานยุ่งมากเลยนะครับ課長はとっても忙しいみたいですね。課長はとっても忙しいみたいですね。課長มีความหมายว่าผู้จัดการตามด้วยคำช่วยว่าとってもแปลว่ามากอิโซกาชิแปลว่ายุ่งนะคะ เป็นคำคุณศัพท์อิเคโยชิไม่ต้องตัดอะไรเลย บวกมิไตเดสเน่นะคะ ก็จะมีความหมายว่าดูท่าผู้จัดการจะงานยุ่งมากเลยนะครับนะคะ โอเคนะคะ ถัดมาเลย อันนี้ดูเหมือนว่าข้างนอกฝนจะตกอยู่นะคะ外は雨が降っているみたいですよ。外は雨が降っているみたいですよ。เรามาดูความหมายกันนะคะ外จะแปลว่าข้างนอกตามด้วยคำช่วยว่านะคะ雨が降っているก็คือฝนกำลังตกอยู่นั่นเองนะคะทำเป็นรูปประโยคธรรมดานะคะ ปกติถ้าเป็นรูปสุภาพจะเป็นฟุเตอิมัสใช่ไหมแล้วอันนี้ทำเป็นฟุเตอิรุแล้วตามด้วยมิไตเดสโยนะคะ เป็นการบ่งบอกคู่สนทนาว่าฝนมันน่ะดูเหมือนกำลังตกอยู่เลยนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะมีความหมายว่าดูเหมือนว่าข้างนอกฝนจะตกอยู่นะคะ นั่นเองนะคะ โอเคไหมคะสำหรับรูปตัวอย่างประโยคเนาะน่าจะพอเห็นภาพและเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะคะแล้วเรามาถัดมานะมาเพิ่มเติมความรู้กัน ประโยคมิไตเดสนะคะ สามารถทำหน้าที่ขยายคำนามหรือคำกริยาได้นะคะ ก็ รูปประโยคเขาจะลงท้ายด้วยมิไตเดสใช่ไหมคะ เราตัดเดสออกเลยค่ะ แล้วตามด้วยนะ แล้วบวกคำนามค่ะมาดูตัวอย่างประโยคกันนะ อาหารนี้เหมือนกับอาหารไทยเลยครับนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าโคโนเรียวริว่าไทเรียวริมิไตนาโมโนเดส โคโนเรียวริว่าไทเรียวริมิไตนาโมโนเดส จะเห็นไหมว่า มีการขยายซ้อนกันอยู่นะคะมาดูความหมายกันนะคะโคโนเรียวริคืออาหารนี้นะคะ ตามด้วยคำช่วยว่าไทเรียวรินะคะไทเรียวริทำเป็นรูปมิไตก็คือตัดดาออกใช่ไหมคะไทเรียวริมิไตแล้วตัดเด็ดออกนะคะ เติมนะโมโนเข้าไปนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยเดสประโยคนี้จะมีความหมายว่าอาหารนี้เหมือนอาหารไทยเลยครับนะคะ มาดูถัดมาเลย อันนี้นะคะเหมือนกันเลยนะคะ มิไตตัดเด็ดออก ถ้าตามด้วยคำกริยาเมื่อกี้ตามด้วยคำนามใช่ไหมคะ ถ้าตามด้วยคำกริยาเราจะใช้คำช่วยนี้มานะคะ แล้วก็ตามด้วยกริยามาดูตัวอย่างประโยคกัน เธอแต่งหน้าดูเหมือนกับแมวเลยค่ะนะคะ彼女は猫みたいに化粧しています。彼女は猫みたいに化粧しています。
มาดูความหมายกันนะคาโนโจคือเธอนะคะ ตามด้วยคำช่วยวะนะเนโคคือแมวนะคะ ตัดดะออกแล้วตามด้วยมิไต้ได้เลยก็คือเหมือนแมวนะคะ ทีนี้คำข้างหลังของมิไต้จะเป็นคำกริยาใช่ไหมคะ เราก็ใส่คำช่วยนี้ลงไปแล้วตามด้วยคำกริยาเคโชชิเตอิมัสก็จะมีความหมายว่าเธอเนี่ยแต่งหน้าเนี่ยเหมือนกับแมวเลย เห็นไหมคะ เราก็สามารถเอารูปมิไต้เนี่ยมาขยายคำกริยาได้เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ก็น่าจะพอเข้าใจรูปประโยคมิไต้เดสกันแล้วเนาะ ยังไงก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันดูนะคะ เป็นประโยคที่ไม่ได้ยากมากจนเกินไปค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง Homemade Smile Video ของเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะมาตาไอมาโช สวัสดีค่ะ
どうもありがとうございます。